สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผมสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผมยังไม่6 โมงเช้าครับ นี่บรรยากาศตอนเช้าๆในกล้องอาจจะ ชัดครับ จะแสงได้เนาะแต่ข้างนอกยังมืดอยู่เลยครับ ก็ตอนนี้ทำกับข้าวครับ ตื่นขึ้นมาประมาณสักตีสี่ตีสี่ครึ่งครับ พอดีเข้าห้องน้ำแล้วก็ จะนอนต่อก็เลยอีกแค่สักครึ่งชั่วโมงเองก็เลย คงหุงข้าวทำกับข้าวให้ลูกเลยครับ ตอนนี้กำลัง ย่าง ใช้หม้อลมร้อนครับผมย่างไก่ให้ลูกสาวอยู่เนาะตอนแรกว่าจะทอด เบื่อทอดแล้วก็เดี๋ยวย่างครับทำกับข้าวเช้านี้หุงข้าวนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ6 โมงแล้วครับเสียงนกบรรยากาศรอบๆข้างเนาะ ทักทายกันตอนเช้าๆนิดนึงครับ อากาศฝนเพิ่งจะหยุดครับผมเพิ่งจะขาดเม็ดไปแป๊บๆตกปอกแป๊กปอกแป๊กทั้งคืนครับบรรยากาศก็ได้ครับเย็นสบายสบายนอนครับสบายเลยครับ เช้าวันจันทร์ครับผมเด็กๆเดี๋ยวก็ตื่นแล้วครับไปโรงเรียนครับผม6 โมง ตอนนี้น่าจะแล้วละน่าจะ6 โมงแล้ว เสียงรถพระออกบิณฑบาตกำลังมา บรรยากาศธรรมชาติข้างหลังกระสาก็ไปแล้วครับสาแดง นอนเต็มเลยครับในแถวนี้ในดงเนี่ย นี่อัญชัน นกชิงชันอัญชัน นอนนะครับไม่รู้นอนไหนมาลงมาแล้ว อันนี้กล้องหลังครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ มาอบไก่ครับ อัญชันครับ สองตัว ตรงหย่อมข้างหน้าเนี่ยต้นธูปฤาษียังขึ้นไม่เต็มครับผม โอ้ขึ้นหนาปึ๊ดเลยครับมาปีนี้คือแทบจะเต็มพื้นที่แล้วครับ อัญชันสองตัวบินขึ้นไม่ออก ตรงนี้นกกระสานกกระยางด้วยครับที่อยู่บ้านนี้ ไม่ได้เข้าไปดูน่าจะยังไม่ฟักลูกครับยังไม่ได้ยินเสียงลูกร้องเลยแต่คือเห็นกกไข่อะไรอยู่เนาะ 2-3 อาทิตย์แล้วครับ ใกล้เลยครับนิดเดียวครับประมาณนี้ ปลายนิ้วมือ ตอนนี้ก็6 โมงครับพอดี อุ่นแกงอุ่นกับข้าวก็เขาคุยแม่บ้านก็ออกมาแล้วตื่นแล้วครับ คืนไม่รู้เขานอนกี่ทุ่มกี่ยาม นกอะไรเอ่ย นกแขวก มา3ตัวเลย นกแขวกนกแขวก เสียงรถพระบิณฑบาต <laughs> อันยันกับนกกวักไล่กัน แย่งที่ ลงอีกตัวแล้ว ข้าวเหนียวเหลือครับนิดนึงโปรยไว้ให้นก มาแต่เช้าเลยเขาชวา แข็ง <laughs> ติด พอดีอุ่นไก่ต่อไม่ใช่อุ่นมันไม่กรอบครับตั้งไว้120องศา220องศาประมาณ15นาที มันไม่กรอบ ก็เลยเอาไป250เลย5นาที ก็สุกแล้วล่ะกลับด้าน แล้วเราอีกทีหนึ่งครับว่าให้น้ำกรอบๆนิดนึง โอ้ย แมงวันเยอะครับ กินซากอ้อยจานอ้อยปอกอ้อยเสร็จก็ไปเก็บกัน โสกโปรกมาก กระยางขาว เข้าบ้านไง04อ่ะ04อ่ะ
04345459
904วันนะ โอเคเรียบร้อย ครับผมสำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆนะตอนนี้ลูกก็ตื่นมาแล้วครับ ขี้ใส่รถครับพวกนี้ไม่ได้เรื่องเลย โอ้กำลังบินลงมาแล้วครับ
04345459
เสียงเขาร้องทักทายกันครับลงมาก็ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ วุ่นวายนิดนึงกับเสียงนกเสียง ทุกอย่างนะ ครับตอนนี้ลูกกระทุ่มก็สลัดขนออกแล้วเต็มรถเลยครับ แดงๆกันพื้น อยู่ท้ายกระบะรถครับก็จอดหลบ ขนลูกกระทุ่มเกสรมันเนาะ เต็มรถเลย แล้วไงต่าง มาหาเมื่อวานก็เล่นกันไม่ได้เล่นหลายวันแล้วสิ ว่าไงมึง แล้วไง นอนแช่น้ำ บรรยากาศวุ่นวายวุ่นวายของเสียงนกเสียงกา เสียงนกเสียงสัตว์ต่างๆฝั่งโน้นก็นกขมิ้นเหลืองอ่อนครับบินให้ม่อนเลย หลังข้างล่างครับบนจะเป็นพวกนกกระจาบครับนกแย่งไปกลัวมันก็ไล่จิกไล่อะไรกันเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนกกระปูดกับนกกระเหว่ามา บินไล่จิกกันให้ม่อนเลย นางนกเอี้ยงก็อยู่ตรงนี้อยู่ข้างนกกระจาบมันก็เหมือนแบบมันมากวนกัน โอ้ปลาบึก โอ้ยหมุนกล้องเร็ว ปลาบึกน้ำเต็มเลยน้ำกระจายเลย ไปครับสำหรับวันนี้ก็ วันที่1 กรกฎาคมแล้วเดือนเกิดแล้วครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีครับผม ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ กันทุกคนครับผม โชคดีครับสวัสดี กระน้ำ